โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ นะวันนี้แล้วนอพี่ขอราน้องแม่วางใจไม้ปองแน่ห่มผ้าไตรปฏิบัติแบบองค์ เอ้ยนะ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  เน ปฏิบัติแบบองค์นี้พระสงฆ์ไทยนะก็เพื่อชดใช้นะคุณค่าน้ำนมแน่พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมา ได้บวชเป็นพระเรียนรู้อบรมเอ็นพอกพรรษาแก้วตาคงสมนะก็คงได้ร่วมพิรมว่าคองรักกันแน่อันปวดหัวใจ เอ้ยนะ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  แน่อันปวดหัวใจ แน่แม่วายคิดยิ้มรักสักนิดนางเกี่ยวรักก็จะได้มา ตัวพี่จากไปแล้วก็แต่หัวใจผูกพัน จากแจ่มจันทร์แน่ก็เพียงกายน้องจงรักจริงละเหมือนดังแน่ว่าจะ อย่าเริ่มสัญญา ที่ว่า กันไว้นะว่ารักพี่นักแม่รักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวะว่ามาทุกวันกลัวชายจะหักตัดรอน นี้ว่ากิ่งรักเอิญนะจะก่อนแน่ว่าขาด แน่ว่าขาดสะบันกลัวรักแน่จะรมพรมชายผ่านร่วงโรยแรกรางนี่ดังคำรวงแม่เสือกระเซ้ายั่วเย้า ข้ายิกนะแม่พูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็ดยอด แจ่มยวงนะพอรักคนใหม่แน่เขาเข้ามาซ้อนพี่เป็นรักปอนเอ่ยน้ำตารังรวง ว่าเจ้าดอกเอ่ย แม่บุตร สบง อย่าลงคำรวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยตาอื่นแม้กลัวรักไปเป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยรับตาเราไป กว่าชายแย่งเชยดังคำพังเพยนะปลูกตา ไกตาสัตตังเวอะมิมาตาวาจา ภิภาวนาเอยว่าไม่ลืมไม่ลืมน้อง เลย